สวัสดีครับทุกคน นี่คือสำนักสืบลับ ในวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกิดคดีที่กลายเป็นกระแสวิจารณ์ไปทั่วประเทศฟิลิปปินส์ แอร์โฮสเตสสาวสวย รูปร่างสูงเพรียวคนหนึ่ง ฉลองปีใหม่ข้ามคืนกับผู้ชาย สิบเอ็ด คน หลังจากผ่านคืนสังสรรค์ไปแล้ว แอร์โฮสเตสก็นอนเสียชีวิตอย่างน่าประหลาดอยู่ในอ่างอาบน้ำ ด้วยเหตุนี้ผู้ชาย สิบเอ็ด คนจึงกลายเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญไปโดยปริยาย ตำรวจถึงขั้นประกาศว่าปิดคดีได้แล้ว แต่เรื่องที่น่าสนใจก็คือ พวกเขาต่างเปิดเผยว่าตัวเองเป็นเกย์ ทุกคนถูกปล่อยตัวไปโดยไม่มีความผิด คดีนี้เป็นกระแสอยู่ในอินเทอร์เน็ต ผู้คนต่างถกเถียงกันว่า คืนนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วความจริงเป็นอย่างไร ต่อไปนี้เราจะย้อนเวลากลับไปในคืนข้ามปีของปี สองพันยี่สิบเอ็ด พาทุกคนย้อนกลับไปดูรายละเอียดของคดี มะนิลาเป็นเมืองหลวงและเป็นเมืองท่าที่ใหญ่ที่สุดของฟิลิปปินส์ อยู่ติดกับอ่าวมะนิลา ซึ่งเป็นอ่าวธรรมชาติอันยอดเยี่ยม มีประชากรประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านคน แต่มีพื้นที่เพียง สามจุดแปด แสนตารางกิโลเมตร ด้วยเหตุนี้จึงได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลก เรื่องราวในวันนี้เกิดขึ้นที่นี่ ตัวละครหลัก คริสติน ดาเซรา เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ในเมืองเฮเนรัลซานโตสของฟิลิปปินส์ เธอเป็นลูกคนที่สองในบรรดาพี่น้องสี่คน ดาเซราเป็นคนสวยมาตั้งแต่เด็ก เพื่อนบ้านต่างก็ชื่นชมเธอ นอกจากหน้าตาดีแล้ว เธอยังเรียนดีด้วย ในเวลาต่อมา เธอสอบเข้าที่มหาวิทยาลัยมินดานาวของฟิลิปปินส์ ตั้งแต่ช่วงมหาวิทยาลัย ดาเซราที่มีนิสัยร่าเริง ก็เริ่มแชร์ไลฟ์สไตล์ลงในอินเทอร์เน็ต เธอเข้าร่วมการแข่งเต้น การประกวดนางงาม และนางแบบต่างๆ และยังได้อันดับที่ดีตลอด ในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบเจ็ด ดาเซราเรียนจบด้วยคะแนนยอดเยี่ยม หลังจากนั้นเธอยังได้เข้าร่วมประกวดนางงามจักรวาลของฟิลิปปินส์ และเข้ารอบชิงชนะเลิศระดับเมืองในเมืองดาวาวด้วย แต่น่าเสียดายที่เธอไปได้แค่นั้น ช่วงสองปีต่อมา ดาเซรายังคงอยู่ในแวดวงการประกวดนางงามและนางแบบ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ต่อมาเธอจึงเปลี่ยนเป้าหมายไปที่อาชีพในฝันของหญิงสาวหลายๆคน นั่นก็คือแอร์โฮสเตส ดาเซรามีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว เธอจึงผ่านการคัดเลือกในระดับต่างๆได้อย่างราบรื่น ได้เป็นแอร์โฮสเตสของฟิลิปปินส์แอร์ไลน์อย่างเป็นทางการ ในปี สองพันสิบเก้า เพื่อให้สะดวกต่อการทำงาน ดาเซราจึงมาใช้ชีวิตที่มะนิลา หลังจากเป็นแอร์โฮสเตส ดาเซราก็มีความสุขมาก เธอมักจะแชร์ภาพถ่ายสวยๆของตัวเองลงในโซเชียลมีเดีย แอร์โฮสเตสของฟิลิปปินส์แอร์ไลน์ รูปร่างสูงเพรียว หน้าตาดี ดูร่าเริงสดใส สิ่งเหล่านี้ประกอบกันจนทำให้เพียงไม่นาน เธอก็มีคนติดตามมากกว่า หนึ่งจุดหก แสนคน กลายเป็นเน็ตไอดอลคนหนึ่ง ทางสายการบินประเมินว่าดาเซราเป็นคนมองโลกในแง่ดี ซื่อสัตย์และทำงานเก่ง เข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ดี แต่ใครจะคิดว่าชีวิตที่เต็มไปด้วยความสวยงามของดาเซราจะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบ ดาเซราโพสต์รูปภาพพร้อมกับข้อความว่า ไฟล์สุดท้ายของปีนี้ แล้วไฟล์สุดท้ายของปีนี้ก็กลายเป็นไฟล์สุดท้ายในชีวิตของเธอด้วย ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบ สำหรับหลายๆคน วันนี้เป็นวันที่พิเศษอีกหนึ่งวัน เพราะหลังจากผ่านเที่ยงคืนไปแล้ว ก็จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ ทุกอย่างจะเริ่มต้นใหม่ ดาเซราตัดสินใจว่าจะหาอะไรทำในวันนี้ เธอคิดไปคิดมาจึงนัดเพื่อนๆมาฉลองปีใหม่ด้วยกัน พอดีกับที่มีเพื่อนสนิทสามคนเป็นฝ่ายนัดเธอเองด้วย สถานที่รวมตัวอยู่ที่โรงแรมซิตี้การ์เด้นในเมืองมาคาติ ที่นี่เป็นโรงแรมสี่ดาว ตอนเที่ยง ดาเซรากับเพื่อนอีกสามคนก็เช็คอินเข้าพักที่โรงแรมนี้แล้ว เพื่อนสามคนนี้ได้แก่ ลอมเมอร์กาลิโด เกกอริโอกัสมาน จอห์นเดล่าเซอร์นา พวกเขาเข้าพักห้อง สองสองศูนย์เก้า ตอนแรกนี่เป็นงานสังสรรค์เล็กๆของทั้งสี่คน แต่เพื่อนสามคนนี้ต่างก็นัดเพื่อนๆของพวกเขามาฉลองปีใหม่ด้วย เพียงไม่นานก็มีอีกแปดคนมาร่วมสังสรรค์กับพวกเขา ทั้งแปดคนเช็คอินเข้าพักในห้อง สองสองศูนย์เจ็ด ซึ่งอยู่ติดกับห้อง สองสองศูนย์เก้า สิ่งที่น่าสังเกตก็คือ ดาเซราไม่รู้จักทั้งแปดคนเลย และนอกจากดาเซราแล้วที่เหลืออีก สิบเอ็ด คนก็เป็นผู้ชายทั้งหมด ทั้ง สิบสอง คนสนุกกันสุดเหวี่ยง ดื่มสุรากันจนถึงตีห้า หกโมงเช้า จากนั้นก็นอนหลับไป เพียงชั่วพริบตาเวลาก็ผ่านไปถึงตอน สิบโมง คนแรกที่ตื่นก็คือกาลิโด เขาเดินงัวเงียเข้าไปในห้องน้ำ แล้วก็เห็นดาเซรานอนอยู่ในอ่างอาบน้ำ เขายังนึกว่าเมื่อคืนเธอดื่มเยอะเกินไป จนเมาหลับอยู่ตรงนี้ เขาจึงไม่ได้ปลุกดาเซราและหาผ้าห่มมาให้เธอ ส่วนตัวเองก็กลับไปนอนต่อบนเตียง เพียงไม่นานก็มาถึงตอนเที่ยง กาลิโดตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เขาตั้งใจเดินไปดูดาเซราที่อยู่ในอ่างอาบน้ำ แล้วเขาก็สังเกตเห็นว่าผิดปกติ จึงเข้าไปทดสอบลมหายใจของอีกฝ่าย พอลองทดสอบดู เขาก็ตกใจจนเข่าอ่อน เพราะดาเซราเสียชีวิตแล้ว หลังจากกาลิโดใจเย็นลงแล้ว ก็ไปตามเซอร์นากับกัสมันมาช่วย ทั้งสามคนไม่เคยประสบกับเรื่องแบบนี้ จึงตื่นตระหนกมาก ตอนแรกยังพยายามใช้วิธีปั๊มหัวใจเพื่อช่วยดาเซรา แต่ก็ไม่ได้ผล เพียงไม่นานทางโรงแรมก็รู้เรื่อง ทุกคนช่วยกันพาดาเซราไปส่งโรงพยาบาล เพื่อดูว่าจะช่วยชีวิตได้หรือไม่ โรงพยาบาลสรุปว่าเธอเสียชีวิตตั้งแต่ก่อนมาถึงโรงพยาบาลแล้ว สาเหตุการเสียชีวิตคือหลอดโลหิตแดงแตกเฉียบพลัน ดาเซรามีอาการหลอดโลหิตโป่งพองอยู่แล้ว หากเกิดการแตกก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ในวันที่ สอง มกราคม ฝ่ายนิติเวชดำเนินการตรวจสอบ ได้ผลสรุปเหมือนกับแพทย์ แต่ฝ่ายนิติเวชพบประเด็นใหม่คือ บนร่างของดาเซรามีรอยแผลหลายแห่ง ซึ่งอธิบายได้ว่าก่อนเกิดเหตุ ดาเซราเคยมีการปะทะอย่างรุนแรง ถึงแม้การเสียชีวิตของเธอจะเกิดจากหลอดโลหิตโป่งพองจนแตก แต่ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนเสียชีวิตด้วย หรืออาจกล่าวได้ว่าการเสียชีวิตของดาเซราอาจจะเกี่ยวข้องกับอาชญากรรม ตำรวจเผยแพร่ข่าวนี้ทันที หัวหน้าสถานีตำรวจมาคาติ แฮโรเดโพซิตาบอกว่าสรุปคดีได้แล้ว นี่คือคดีฆาตกรรม ทั้ง สิบเอ็ด คนเป็นผู้ต้องสงสัย ในร่างของดาเซรายังพบของเหลวตกค้างอยู่ด้วย ซึ่งอาจจะเป็นพยานวัตถุที่สำคัญในการอธิบายคดีนี้ หัวหน้าสถานีตำรวจกรุงมะนิลา เดอะโบซีนาร์บอกว่า พวกเราจับกุมได้สามคนแล้ว กำลังตามจับอีกแปดคนที่เหลือ เขายังฝากบอกไปถึงอีกแปดคนด้วยว่า ขอให้มามอบตัวภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ไม่อย่างนั้นผลลัพธ์จะร้ายแรงกว่าเดิม เรื่องราวดำเนินไปพร้อมกับกระแสวิจารณ์ทั่วฟิลิปปินส์ แอร์โฮสเตสสาวสังสรรค์ข้ามคืนกับผู้ชาย สิบเอ็ด คน สุดท้ายแอร์โฮสเตสเสียชีวิต หัวข้อแบบนี้จะไม่เป็นกระแสได้ยังไง ทุกคนต่างวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ทั้งในอินเทอร์เน็ตและคุยกันแบบส่วนตัว คนส่วนหนึ่งช่วยเรียกร้องความยุติธรรมให้ดาเซรา ประณามผู้ชาย สิบเอ็ด คน อยากให้ตำรวจลงโทษคนเหล่านี้ให้หนัก คนอีกส่วนหนึ่งกลับกล่าวโทษดาเซรา บอกว่าใช้ชีวิตเละเทะไปสังสรรค์ที่โรงแรมกับผู้ชาย สิบเอ็ด คน ตามหลักแล้วเมื่อตำรวจประกาศว่าคดีคลี่คลายแล้ว ที่เหลือก็มีแค่จับตัวคนร้ายและพิจารณาคดี แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือ คดีกลับมีจุดเปลี่ยนที่ราวกับเป็นหนังดราม่า สามคนที่ถูกจับกุมอยู่ที่สถานีตำรวจต่างบอกว่าเป็นการใส่ความ พวกเขาบอกว่าดาเซราเป็นเพื่อนสนิทของพวกเขาเชื่อใจกันมาก ไม่มีทางทำร้ายเธอได้ หรือพูดง่ายๆก็คือดาเซราเสียชีวิตเองตามธรรมชาติ ไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเขา ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ทั้งสามคนอยากพิสูจน์ว่าตัวเองบริสุทธิ์ จึงเปิดเผยเองว่า พวกเขาสนใจแค่ผู้ชายเท่านั้น แล้วดาเซราก็รู้เรื่องนี้ จึงได้ยินดีมาสังสรรค์กับพวกเขา คืนวันนั้นพวกเขาดื่มสุราไปไม่น้อยก็จริง แต่ก็มีแค่นั้นจริงๆ พวกเขายังเปิดเผยอีกว่าเพื่อนอีกแปดคนที่ชวนมาที่เห็นว่ารูปร่างสูงใหญ่แบบนั้น แต่ก็เป็นเกย์ทุกคน พวกเขาไม่มีทางทำอะไรดาเซรา ในตอนนั้นมีหลายคนในอินเทอร์เน็ตที่รู้จักคนเหล่านี้ ต่างก็บอกว่าพวกเขาสนใจแต่ผู้ชายจริงๆ และไม่เคยมีประวัติอาชญากรรม ครอบครัวของผู้ต้องสงสัย สิบเอ็ด คน ทนไม่ไหวจึงออกมาตั้งข้อสงสัยถึงความสามารถในการทำงานของตำรวจ โดยเชื่อว่าตำรวจยังไม่ได้ตรวจสอบ ก็ประกาศสรุปคดีแล้ว นับว่าไร้เหตุผลมาก ตำรวจเองก็อึ้งไปว่าทำไมจู่ๆคดีนี้ถึงมีเกย์เยอะขนาดนี้ หรือว่าพวกเขาจะตัดสินคดีผิดจริงๆ ตำรวจจึงตั้งชุดสอบสวนเฉพาะกิจเพื่อสอบสวนคดีนี้ใหม่ จนพบจุดที่ขัดแย้งและเคยมองข้ามไป เรื่องแรกคือที่ตำรวจบอกว่าพบของเหลวตกค้างในร่างของดาเซราแต่ตำรวจยังไม่ทันได้นำไปเปรียบเทียบกับ ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องสงสัยก็สรุปคดีเสียแล้ว เรื่องนี้ก็ดูจะมักง่ายไปหน่อย ผลชันสูตรของแพทย์นิติเวชถึงแม้จะพบว่าบนร่างของดาเซรามีบาดแผล แต่ก็ไม่สามารถระบุสาเหตุได้ และยิ่งไม่สามารถอธิบายได้ว่าทั้ง สิบเอ็ด คนเป็นคนทำ นอกจากนี้จากภาพในกล้องวงจรปิดของโรงแรมจะเห็นว่าดาเซราเดินไปเดินมาอยู่ระหว่างห้อง สองสองศูนย์เจ็ด และห้อง สองสองศูนย์เก้า เธอดูผ่อนคลายมาก ไม่มีท่าทีว่าถูกบีบบังคับเลย ตั้งแต่ตอน ห้าทุ่มยี่สิบเอ็ด นาทีของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ดาเซราก็ถือแก้วไวน์ควงอยู่กับหนุ่มๆ เดินไปเดินมาระหว่างสองห้อง ในระหว่างนั้น ดาเซรายังโทรศัพท์ไปบอกแม่ว่า เธอฉลองปีใหม่อยู่ที่โรงแรมสนุกมาก ในเวลาตีสองห้าสิบนาที ดาเซราดูมีความสุขมาก จูงมือผู้ชายคนหนึ่งเดินไปอีกห้อง ในเวลาตีสองห้าสิบสองนาที ผู้ชายคนหนึ่งพาดาเซรามาส่งที่หน้าประตูห้อง ดาเซราเป็นฝ่ายจูบฝ่ายชายก่อน ถึงแม้เขาจะไม่ได้ปฏิเสธ แต่มือก็ยังกดกริ่งหน้าประตูอยู่ตลอด แล้วยังพยายามก้าวถอยหลังด้วย ท่าทางเช่นนี้อธิบายได้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้คิดจะทำอะไรจริงๆ และความจริงแล้วแฟนหนุ่มของผู้ชายคนนี้ก็คือกัชมานที่ร่วมสังสรรค์อยู่ด้วย ในเวลาตีสี่สิบสามนาที ดาเซราดูเหมือนจะดื่มไปเยอะ ร่างกายเกร็งเล็กน้อย มีผู้ชายคนหนึ่งอุ้มกลับไปส่งที่ห้อง สองสองศูนย์เก้า ในเวลา หกโมงยี่สิบสามนาที กล้องจับภาพที่ดาเซรากำลังเมา มีผู้ชายคนหนึ่งอุ้มเธอไปส่งที่ห้องข้างๆ และยังมีอีกภาพหนึ่ง นี่คือภาพสุดท้ายของดาเซรา ตอนนั้นเธอที่กำลังเมานั่งอยู่หน้าชักโครก คงกำลังรู้สึกอยากอาเจียน ตอนที่เพื่อนถ่ายรูปให้เธอ เธอยังชูสองนิ้วให้กล้องด้วย จากคลิปในกล้องวงจรปิดจะเห็นได้ว่าเพื่อนๆของดาเซราเป็นห่วงเธอมาก ความจริงแล้วระหว่างสองห้องนั้นห่างกันแค่ไม่กี่ก้าว แต่ทุกคนก็ไม่วางใจ คอยให้คนพาดาเซราไปส่งถึงห้อง หลังจากคลิปจากกล้องวงจรปิดเผยแพร่ออกไป ความรู้สึกแรกของชาวเน็ตก็คือ เพื่อนเหล่านี้ไว้ใจได้และดีกับดาเซรา ไม่เหมือนการเสแสร้ง และดูไม่มีร่องรอยของการทำร้าย เมื่อเป็นเช่นนี้ ตำรวจจึงปล่อยตัวทั้งสามคน และกลับคำว่า เนื่องจากก่อนตรวจพิสูจน์มีการจัดการกับร่าง เพื่อป้องกันการเน่าเปื่อย ดังนั้นการเก็บตัวอย่างจากร่างของดาเซราจึงอาจจะเกิดการปนเปื้อนได้ และยังบอกอีกว่าดาเซราเสียชีวิตตามธรรมชาติ ไม่เกี่ยวอะไรกับผู้ชายทั้ง สิบเอ็ด คน จุดพลิกผันของดราม่าครั้งนี้ทำให้ชาวเน็ตฟิลิปปินส์ต่างตะลึงงัน ตอนแรกที่ทุกคนได้ฟังรายงานของตำรวจก็ก่นด่าผู้ต้องสงสัยทั้ง สิบเอ็ด คน แต่เพียงชั่วพริบตาทุกคนกลายเป็นผู้บริสุทธิ์เหมือนด่าผิดคน แล้วยังต้องขอโทษด้วย แต่หลังจากขอโทษแล้ว คนที่สมควรถูกด่าก็ยังต้องด่า แต่ครั้งนี้เป็นการด่าทอตำรวจ หลังจากเกิดความพลิกผันก็มีหลายเสียงในอินเทอร์เน็ตที่ออกมาปกป้องทั้ง สิบเอ็ด คน ทุกคนเริ่มโทษตำรวจว่าไร้ความสามารถไม่ได้เรื่อง แต่ก็มีบางคนที่ยังเคลือบแคลงสงสัย โดยเชื่อว่าตำรวจฟิลิปปินส์สมรู้ร่วมคิดกับผู้ต้องสงสัย สิบเอ็ด คน เพราะเกย์ทั้ง สิบเอ็ด คนนี้มีจุดร่วมที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือต่างเป็นลูกเศรษฐี มีภูมิหลังครอบครัวไม่ธรรมดา ดังนั้นจึงมีคนคาดเดาว่าครอบครัวของคนเหล่านี้คงจะใช้เงินและเส้นสายเบื้องหลังกดดันตำรวจจนรอดตัวมาได้ หลังจากผู้คนรู้เรื่องนี้ก็เริ่มกดดันตำรวจและรัฐบาล ขอให้ตรวจสอบเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด หากมีการทุจริตก็ห้ามละเลยเด็ดขาด สำหรับครอบครัวของดาเซรา พวกเขาไม่เชื่อว่าลูกสาวจะเสียชีวิตตามธรรมชาติ ครอบครัวถึงขั้นสงสัยว่าลูกสาวถูกวางยา ถึงแม้ดาเซราจะถูกฝังแล้ว แต่เพื่อพิสูจน์ความจริง แม่ของดาเซราบอกว่าหากจำเป็นก็ยินดีให้ตรวจสอบอีกครั้ง ครอบครัวของดาเซรากล่าวโทษตำรวจและฝ่ายนิติเวช โดยเชื่อว่ารายงานของแพทย์นิติเวชและการพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิตของพวกเขาไม่แม่นยำ และมีข้อขัดแย้งอย่างเห็นได้ชัด เชื่อว่าการทำงานของตำรวจมีความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ด้วยเหตุนี้ครอบครัวจึงยื่นฟ้องต่อศาล แม่ของดาเซราถึงขั้นขอความช่วยเหลือจากประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้ลูกสาว คดีมาถึงจุดนี้ก็กลายเป็นปริศนาว่าความจริงเป็นยังไงกันแน่ ชาวเน็ตต่างก็แสดงความเห็นของตัวเองจนเกิดกระแสวิจารณ์อย่างรุนแรง เพียงไม่นานทุกคนก็รู้ข่าวคดีนี้ แม้แต่สื่ออเมริกาก็ยังรายงานข่าวนี้ในวงกว้าง รัฐบาลและตำรวจฟิลิปปินส์ก็ถูกกดดัน ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากตรวจสอบเป็นเวลาหลายวัน สำนักงานสอบสวนแห่งชาติของฟิลิปปินส์ก็จัดการพิจารณาคดีครั้งที่สอง และประกาศผลการชันสูตรครั้งสุดท้าย โดยรายงานระบุว่าหัวใจของดาเซราหนักถึง ห้าร้อย กรัม ซึ่งหนักกว่าคนทั่วไปมาก สาเหตุการเสียชีวิตคือหลอดโลหิตโป่งพองจนแตก อาจเกิดจากการดื่มสุราและสนุกมากเกินไป รวมทั้งพฤติกรรมที่ตื่นตัวมากเกินไป ไม่มีข้อบ่งชี้ว่าเป็นการทำร้ายร่างกาย ตำรวจยังเปิดเผยอีกว่าผงที่พบในโรงแรมเมื่อตรวจสอบแล้ว พบว่าเป็นเกลือสำหรับรับประทาน จึงไม่ใช่การวางยา แล้วตำรวจก็ตรวจทดสอบยาทั้ง สิบเอ็ด คนตั้งแต่ต้นแล้ว และไม่พบอะไรผิดปกติ พวกเขาแค่ดื่มสุราเท่านั้น ในร่างของดาเซราก็พบเพียงสารตกค้างของยารักษาความดันโลหิตสูง ส่วนบาดแผลบนร่างของดาเซราตำรวจก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร แต่ทางโรงแรมรวมทั้งเพื่อนๆของดาเซราบอกว่าอาจจะเกิดจากเพราะดื่มจนเมาแล้วเดินไปชนนั่นชนนี่ แล้วระหว่างที่พาดาเซราส่งโรงพยาบาล เนื่องจากทางโรงแรมมีเพียงวีลแชร์พับได้ขนาดเล็ก ก็เลยนั่งไม่สะดวก จึงมีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีการกระแทกระหว่างเคลื่อนย้าย ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ตำรวจเปิดเผยผลการชันสูตรยาว สิบเก้า หน้า ในรายงานระบุว่าหลักฐานที่มีอยู่ไม่เพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าเกิดอาชญากรรม แล้วตอนแรกที่พบร่างดาเซรา ผู้ชายจำนวนหนึ่งก็รีบปั๊มหัวใจ และขอความช่วยเหลือจากทางโรงแรมทันที พวกเขาไม่มีแรงจูงใจในการก่อเหตุ เนื่องจากขาดหลักฐาน ตำรวจจึงถอนฟ้องจำเลยทั้ง สิบเอ็ด คน แล้วคดีก็จบลงแบบนี้ ถึงแม้คดีนี้จะจบลงแล้ว แต่ประชาชนกลับยังไม่จบ พวกเขายังคงวิจารณ์ถึงคดีนี้ ครอบครัวของดาเซรายังคงยื่นฟ้องผู้ชายทั้ง สิบเอ็ด คนต่อไป โดยกล่าวหาว่าพวกเขาทำผิดและให้การเท็จ และสถานีตำรวจที่ทำคดีนี้ก็ถูกฟ้องเช่นกัน ในบรรดาผู้ชาย สิบเอ็ด คน มี ห้า คนที่ฟ้องกลับครอบครัวของดาเซราในข้อหาหมิ่นประมาท ใส่ร้ายคนบริสุทธิ์ และสร้างข่าวเท็จทางออนไลน์เป็นต้น ตอนนี้ยังไม่มีใครบอกได้อย่างชัดเจนว่าความจริงเป็นยังไง ในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากดาเซราเสียชีวิตไปหนึ่งปีกว่า ตำรวจก็ถอนคำร้องทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของดาเซรา ซึ่งเป็นการบอกกับทุกคนทางอ้อมว่า คดีนี้สิ้นสุดลงแค่นี้ไม่ต้องเสียแรงเสียเวลากับเรื่องนี้แล้ว ไม่ว่าความจริงของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร แต่จุดพลิกผันแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาที่เกิดขึ้นทั้งหมดในคดีนี้ ผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบมากที่สุดก็คือ แฮโรเดโพซิตา หัวหน้าสถานีตำรวจที่รับผิดชอบคดี เพราะในตอนแรกเขายังไม่ได้สอบสวนอย่างเต็มที่ ก็ประกาศอย่างมั่นใจแล้วว่า นี่คือคดีอาญา คนร้ายก็คือผู้ชายทั้ง สิบเอ็ด คน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าไร้ความรับผิดชอบ นอกจากนี้รายงานผลชันสูตรในครั้งแรกของแพทย์นิติเวชไมเคิลนิกชาเมนโตก็ไม่ได้เข้มงวดและแม่นยำพอ ด้วยเหตุนี้ไมเคิลและแฮโรจึงถูกไล่ออก และจากการชักนำของพวกเขาทำให้ในตอนนั้นมีหลายๆคนเข้าใจผิด ทั้งสถานีโทรทัศน์ พิธีกร และสื่อหลายแห่ง รวมทั้งบล็อกเกอร์ในอินเทอร์เน็ต ต่างก็โพสต์คลิป หรือข้อความที่ระบุว่าผู้ชาย สิบเอ็ด คนนี้ก็คือคนร้าย และไม่ใช่แค่การวิจารณ์ในอินเทอร์เน็ต แต่ยังขุดคุ้ยข้อมูลส่วนตัว และภูมิหลังของพวกเขาด้วย หลังจากทางการมีบทสรุปออกมาแล้ว คนเหล่านี้ก็ทยอยออกมาขอโทษผู้ชายทั้ง สิบเอ็ด คน รวมทั้งลบคลิปและข้อความที่เกี่ยวข้องทั้งหมด นอกจากนี้เนื่องจากคดีเกิดขึ้นในช่วงที่มีโรคระบาด นโยบายในตอนนั้นคือ ห้องพักแต่ละห้องอนุญาตให้พักได้เพียงสองคน แต่ปรากฏว่ากลับมีคนเยอะขนาดนี้มารวมตัวกันจัดปาร์ตี้ ด้วยเหตุนี้โรงแรมซิตี้การ์เด้นจึงถูกลงโทษ โดยให้ปิดกิจการชั่วคราวเป็นเวลาครึ่งปี และเสียค่าปรับ หนึ่งหมื่น เปโซ หรือประมาณ หกพันห้าร้อย บาท ประเด็นที่จะพูดถึงก็คือ ตอนที่เราหาข่าวเรื่องนี้ก็เห็นคอมเมนต์มากมายที่ต่อว่าดาเซราซึ่งเป็นผู้เคราะห์ร้าย และส่วนใหญ่ก็เป็นไปในทางที่สุดโต่ง จะว่ายังไงดีล่ะครับ ไม่ว่าดาเซราจะไม่รักตัวเองก็ดี หรือว่ารักสนุกก็ดี ถึงแม้จะเป็นสิ่งที่ผิด แต่ก็เป็นเรื่องที่สามารถแก้ไขกันได้ สามารถนำมาเป็นอุทาหรณ์ได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็อย่าเที่ยวจนดึกดื่นขนาดนี้ และไม่ควรโยนบาปไปให้ผู้เคราะห์ร้าย ไม่ว่าทุกคนจะคิดยังไง แต่ก็ไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดที่หยาบคาย เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว วันนี้ต้องขอลากันไปก่อน ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป